มาครับผมสวัสดีรุ่นใหญ่ที่กำลังดูคลิปนี้ซึ่งตอนนี้คนดู Stardust ผมก่อนคนดูห้าร้อยห้าสิบผมคุณว่าผม on กี่วันให้ทายและซึ่งเราทำการ เอ เอฟ เค มันนานแบบนานมากๆครับผมเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยและซึ่งเรามาทำการสุ่ม Stardust กันว่าวันนี้นั้นเราจะได้ทำเจ็ดดาวตัวอะไรนั่นเองครับผม <laughs> ตื่นเต้นเรามาสุ่มโลกหนึ่งบ่อยเกินสุ่มโลกสองหน่อยก็แล้วกันคุณดูฮะซึ่งตู้นี้นะครับผมเรายังไม่ได้เลยคือ เอ่อเนี่ยผมอยากได้นางาโตะนะครับผมคุณดูแต่ก็มันก็ไม่มาสักทีนะครับผมไม่เป็นไรงั้นอะสุ่มตัวที่มันคิดว่าจะได้ดีกว่าครับผมคุณดูฮะตู้นี้แล้วกันคุณดูฮะอยากได้โกฮังหรือไม่ก็เออโซโลนะครับผมฮะอยากได้แค่สองตัวว่าจะได้นะครับผมซึ่งมันทำเจ็ดดาวได้ไหมใช่ไหมคนดูเพราะงั้นแล้วเราจัดเลยก็แล้วกันห้าร้อยห้าสิบ Stardust ผมว่าจะได้หมดแหละคนดูฮะอย่างน้อยต้องได้สักตัวหรือไม่ก็เออโซโลหรือไม่ก็โกฮังแน่นอนคนดูผมมั่นใจแต่ผมว่าจะพอได้อยู่นะคนดูมันต้องได้ครบแหละมาโอ้โหเริ่มแรกมาปุ๊บเจอตัวเกลือเลยตัวเกลือแบบนี้มาอะไรกันอึบมาเฮ้ยย่าฟรีเซอร์ฟรีเซอร์มาอยู่แต่เอามาทำไม ฮึบมาโอ้โหโก โอ้ โอ้โหเกลือโอ้โหดอกเบรดดอกเบรดปีศาจชัดปีศาจชัดไม่ไม่ได้เลยคนดูรอบแรกรอบสองต่อมาเลยกันละกันก็ดูฮัมมาเอาละครับผมเกลือไม่ให้ทายซึ่งรอบแรกนะทำการสุ่มไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ Stardust กันเลยทีเดียวครับผมฮะปรากฏว่า drop rate ค่อนข้างจะปีศาจสุดๆไปเลยและแน่นอนครับผมการสุ่มครั้งนี้นั้นเราไม่ได้อะไรเลยครับผมฮะรวมถึงรอบฟรีด้วยนั่นเองครับผมฮะได้แต่เกลือมาทั้งนั้นเลยคนดูได้แต่เกลือชัดๆเลยนะครับผมก็ดูดูเอาวาน้องน้องชายอ๋อ อ๋อ ว้าวดีๆ อุ้ยคนดูร้อยห้าสิบ Stardust แรกมันไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะครับผมอย่างน้อยคิริโตะมาปลอบไปสักตัวก็ไม่ได้เนาะมาแล้วซึ่งตอนนี้นั้นขออนุญาตเลยคนดูขอ ขออนุญาตไปโลกหนึ่งเลยโลกสองกูเกลือ สุ่มโลกที่ไม่เคยจะได้เลยคนดูฮะสุ่มอะไรอ่ะโหมันมีเยอะซะด้วยไม่เอาเรากลับโลกหนึ่งกันเตอร์คนดูโลกสองที่เราเคยสุ่มมาเราไม่เคยสุ่มได้สักครั้งผมพูดจริงเลยสุ่มไม่เคยจะได้เลยนะครับผมมีได้ปะวะไม่เคยนะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมชีวิตแบบโคตรเศร้าคนดูแบบ so sad นะครับผม so sad มาเรามาทำการสุ่มกันต่อเลย คือย่าโลกหนึ่งเนี่ยของจริงของชัวร์คนดูแต่มันแค่เกลือหน่อยแต่มันก็ยังได้นะครับผมแต่ไอ้โลกสองนี่คือไม่ไหวจริงว่ะโอ้โหมาแบบนี้กดค่าให้ไวเลยและเนื่องจากว่าโลกสองก็ทำการสุ่มแล้วมันเกลือมากๆครับผมฮะเราขอย้ายมาสุ่มที่โลกหนึ่งกันและกันขอแก้มือหน่อยครับผมฮะและการสุ่มก็คงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนั่นเองฮะและซึ่งขอบอกเลยว่าคนดูฮะไม่ได้ต่างกันเลยคนดูความเกลือของโลกหนึ่งในโลกสองนั้นเหมือนกันได้เลยแต่ผมว่าไม่น่าจะเป็นที่เอ่อโลกนะครับผมว่าน่าจะเป็นที่เรามากกว่าที่ดวงเกลือนะครับผมก็เด้อแต่ว่าเราสุ่มมาขนาดนี้ปกติแล้วมันต้องได้เออตัวในเอ่อตู้สักตัวนะป้าคนดูแต่นี่ไม่ได้เลยก็ว่าได้ครับผมผมว่ามันจะเกินไปแล้วคนดูมันจะเกินไปแล้วเนี่ยว่าก็ไม่ใช่แหละโอ้ยมันจะเกลือจริงดิ อุดดองมาตั้งกี่อาทิตย์เป็นอาทิตย์เลยนะ โอ้ยเอาดีๆ โอ้ มาเต็มแล้วโตเลย ดูดิ ดูดิคนดู ดูน้อง เอาดีๆนะไม่เอานะโอ้อะไรมันจะขนาดนั้นกูดูมันจะอะไรมันจะขนาดนั้นมาครับผมซูมต่อ ซูมต่อ ดูว่ะน้องน้องชายดูว่ะไม่เห็นวี่แววคนดูมันห้าร้อยห้าสิบ Stardust เลยนะโงกุลไม่คิดจะเป็นแสงสีแดงเลยเหรอไม่คิดจะสีแดงเลยเหรอโอเคเอเลนนะครับผม ใครมา trade จะไม่ต้องการ trade ตอนนี้ ฉันไม่ต้องการอึ๊บ ไม่มาไม่มา ไม่มา oh my god โรลิโกมารัวๆเลยเรียบร้อยคนดูห้า Stardust หมดเกมไม่มีเหลือเลยเหลือศูนย์เราไม่ได้สักอย่างที่เป็นนั้นเลยคนดูเดี๋ยวไม่เชื่อดูเอาแล้วกันคนดูงอมจัดงอมจัดขอแบบเลิกเล่นหนึ่งอาทิตย์นะครับคนดูฮะขอฟาร์ม Stardust ยาวๆกูเซ็งดูว่ะน้อง <laughs> ดูว่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเครียดผมตัดสินใจแล้วคุณดูฮะผมตายที่สะพานแห่งนี้ผมจะไป ดูดิศูนย์เกลี้ยงเลยมันเอากูบดเลย ลาก่อนตลอดการ All Star Tower Defense หายใจไม่ออก ว่ายน้ำไปดิกไม่ตายอีกโอ้โห ไหนๆเวลาก็เยอะแล้วคุณดูฮะเราไปขอพรเอเลนกันดีกว่าคุณดู ขอพรเอเลนดีกว่า มันสามารถขอ Stardust ได้เพิ่มไหมอะคุณดูผมอยากได้ Stardust เพิ่มตอนนี้อยากไปสุ่มต่อให้มันจบๆเลยครับผมกดได้ไหม ไม่ให้เหรอ แม้แต่ยูมิวก็ไม่ให้เราโอ้โหขอ power แล้วกันนะ power ก็ได้ว่าตัวอะไรเรามาดูกันอ้าวผมไม่ได้ดูด้วยอุ้ยคุณดูโจทาโร่โคตรเท่มี blessing ด้วยไหนดูสิโอ้ยเท่จัดเท่จัดแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้โจทาโร่ว่าคุณดูฮะจริงไหมเดี๋ยวผมขอทำการออก Stardust เพิ่มก่อนละกันคุณดูฮะในวันที่เรามีห้า สี่ร้อย ห้าร้อยเราค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันคุณดูไว้ค่อยเจอกันใหม่นะครับผมน่าจะอาทิตย์หนึ่งได้นะครับผมโคตรเศร้าโคตรเซ็งขออนุญาตจัดตัวก่อนละกันนะคุณดูฮะซึ่งเออเราจะมาลงในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่เรายังไม่เคยลงเลยก็ว่าได้คุณดูฮะเห็นว่ามันก็ได้ Stardust ด้วยใช่ไหมดิอุ้ยได้สามสิบ free daily เหรอสามสิบกูก็เอากูบอกเลยกูไปละอันเข้าด้วยสามสิบก็เอาอุ้ยด่านนี้ โคตรคิดถึงเลยคุณดูฮะเป็นเป็นเอ่อโลกหนึ่งใช่ไหมคุณดูเป็นโลกหนึ่งของแบบจักรวาลที่แล้วนะครับผมคิดถึงอยากกลับไปเล่นเลยอยากกลับจักรวาลเก่าแล้วจักรวาลใหม่กูเกลือเกินตัวจริงว่านี่โอ้น้องชาย love ของพี่ เจอเจอทุก map ทุกด่านทุกตาผมไปเดินเยี่ยวเซ็นทรัลนะครับผมยังเจอ เอฟ ซี ห้องน้ำเลยคุณดูคิดว่าไงวะว่าไงน้องชายถ้าเจอก็ทักกันได้คนว่าแต่ว่าทักดีๆนะทักดีๆกันนะเอาโหแล้วมันมาเยอะเหลือเกินเราต้องเริ่มตั้งจากตรงไหนก่อนดีมาเยอะเหลือเกินคุณดูเยอะมากๆเดี๋ยวมันจะเข้าหรือยังมันจะเริ่มเข้าหรือยังเนี่ยกำลังดูพี่ทำคิริโตอยู่เลยโอเคน้องชายแต่พี่ อยากทำเจ็ดดาวตัวอื่นแต่ตอนนี้พี่ไปสุ่มเกลือไงน้องพี่เกลือน้องชายปลอบใจพี่สิน้องพี่พี่เกลือน้องทาติโร่ตรงนี้ละกันคนดูฮะไม่รู้ตั้งไหนละโซโซพี่ขำอะไรวะน้องพี่ไม่ขำนะวันนี้พี่พี่หัวร้อนนะวันนี้พี่เสียห้าร้อยห้าสิบ Stardust ความพยายามทั้งสิ้นของพี่หายหมดเลยเดี๋ยวก่อนนะคุณดูไหวปะเนี่ยมันไหวไหมเนี่ยมันสิบเก้า wave นะครับผมแต่รู้สึกว่าก็ตอนนี้ก็ เอฟเฟกต์อลังการเหลือเกิน <laughs> ขอเปลี่ยนเอฟเฟกต์ก่อนละกันนะครับผมโอเคน้องชายพี่ขอโทษละกันนะเองน่าสงสารกับพี่กว่าน้องพันหนึ่งร้อยคุณเลือกไม่ออกเลย <laughs> น่าสงสารกับเราอีกนะครับผมพี่ห้าร้อยห้าสิบไม่ออกสักตัวเลยน้องชายเองคิดว่าไงมาน้องดวงวันนี้หมดแล้วพี่ก็เหมือนกันน้องเราไม่ต่างกันหรอกน้องเรื่องดวงเรื่องดวงเราสามารถเดินขึ้นไปได้งูไปได้ผมอยากรู้แค่นั้นเลยคนดูไม่ไม่ได้โอ้โหการจะไปเดินเล่นไปได้งูซะหน่อยไม่ได้เฉยเลย เอาเดี๋ยวแล้วใครมันโทรมา แล้วเดี๋ยวใครมันโทรมา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไม่ได้ตัวละครเลยอย่าให้รู้นะใครแม่งโทรมาสลับเฟซก่อนเอาแล้วเพเอา <laughs> ไม่ได้รีวิวเลยเลยแต่นั้นก็ไม่ได้โอ้โห bad day ว่ะคนดู bad day ไม่นะใช่แล้วใช่ไม่นะไม่แพ้ได้ไงอยู่ไหนไม่รู้ดิบอกลักษณะได้ไหมอ่ะเหมือนจะมีคนหลงทางชีวิตโอ้โหคนดูเราต้องไปช่วยเหลือคนหลงทางไหมเนี่ยหาก่อนคนดูคนไหนหลงทาง คนนี้เปล่าเบคอนนี่ไงคนเรามันก็สามารถหลงกันได้นะครับผมคนดูฮะนี่นายหลง <laughs> นายหลงทางงั้นเหรอเบคอน <laughs> เหมือนเบคอนจะหลงทางนะครับผมและคนที่เขาตามหานั้นก็คืออยู่อยู่นี่คนดูหรือมันอยู่ใกล้กันมาก หรือหรือมันอยู่ใกล้กันมากแต่มันหากันไม่เจอนี่ไงตรงนี้ไงแม่ผู้เล่น Free Fire ด้วยนะครับผมคนดูฮะแล้วเพื่อนเขาอยู่แค่ตรงนั้นนะคนดูฮะหาไม่เจอเดี๋ยวเพื่อนเขาอยู่ตรงนั้นนะเมืองอยู่ไหนเนี่ยเค้กมันอยู่ใกล้กันแบบมากๆเลยคนดูอยู่ใกล้กันแบบเชียร์ชิวนะนะเพื่อนมันอยู่นั่นน่ะตาทำด้วยอะไรตาตามมานายเดินตามฉันมาพ่อหนุ่มเดินตามมาเออเดินตามมานี่นี่เพื่อนเราอยู่นี่ เออแค่นี้แหละถึงแล้วเมืองผ่านมาหลายรอบแล้วนะแล้วก็ไม่ทักเพื่อนเลยนะประเด็นนะไม่ทักเพื่อนเลยนะตัดไว้เลยนะเพื่อนไม่มีตัวอะไรสุ่มประเทศเลยคนนะแต่ก็ช่างมันละกันวันนี้ยังไม่ได้หารีวิวตัวละครเลยคนดูยังไม่รีวิวโจทาโร่เลยครับผมเดี๋ยวขอไปลอง test skill โจทาโร่หน่อยละกันนะฮะในส่วนของโจทาโร่นั้นสามารถทำอะไรได้นั่นเองจริงๆเรามีดีโอนี้ด้วยนะครับผมคนดูฮะแต่ว่าเออมันค่อนข้างจะแพงนะครับผมคนดูเบสซิ่งคือมันก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกคนดูแต่ว่าเห็นว่าเบสซิ่งมันแพงนะครับผมเมื่อก่อนก็คือเจ็ดเป็นร้อยตอนนี้จะไม่รู้เท่าไหร่ตอนเนี้ย เรามาดูกันนะฮะดูว่าน้องเป็น The World เวอร์ชันเทพเจ้าโคตรเท่คือเดี่ยวใครเนี่ยตัวจริงปะครับเอาน้องชาย love เองลงอะไรเดี๋ยวพี่แบกเองวันเนี้ยเราจะมาลองในส่วนของเอ่อตัวนี้ด้วยนะครับผมคนดูฮะโจทาโร่เนาะเวนอมกับลูฟี่ครับโอ้น้องชายเวนอมก็ได้อยู่แต่ลูฟี่ขี้เกียจจัดตัวเพราะงั้นแล้ว <laughs> เวนอมแล้วกันไปเดี๋ยวพี่แบกเองน้องไม่ลงเวนอมนานแต่ผมว่าน่าจะไหวเพราะเขาดูเราเอาเอ่อเทพเงามากับไอตัวแบบ burn ใหม่นะครับผมฮะเลียวโกะเนี่ยฮะก็ถือว่าเท่ดีคนดูถือว่าเท่ใช้ได้นะครับผม เค เอฟ ซี เลยโอ้ได้เลยน้องพี่เดี๋ยวพี่แบกเองน้องเดี๋ยวพี่แบกเองน่าจะไหวอยู่นะคนดูมีเทพเงากับทาจิโร่นะครับผมน่าจะพอใช้ได้อยู่ กระตุกไหมนี่กระตุกไหมนี่เอฟเฟกต์อลังการเหลือเกินอลังการเหลือเกินสำหรับเอฟเฟกต์นะครับผมโอ้โหคนดูฮะเวนอมมันจะ burn รัวๆคนดูเลือดจะไหลรัวๆนะครับผมเรียกหลายตัวจัดเอาละทีนี้ก็ได้เวลาโจโร่ของเรากันเลยครับผมคนดูฮะเห็นว่าเขาไปลงในส่วนของ Infinity กันเยอะใช่ไหมสลับโจโร่ตัวนี้นะครับผมก็ไม่รู้พลังอะไรดีนะครับผมตัวนี้ก็ท่าแรกก็คือโอลาโอลาโอลานะครับผมคือการต่อยรัวๆตามสไตล์พระเอกนะครับคนดูฮะซึ่ง Stand ของพระเอกเนี่ยมันเป็น top ง่ายๆคือแม่งน่าจะโกงติด top เอ่อของทุกตัวแล้วใช่ไหมคุณดูเพราะว่าทั้ง damage ทั้งความเร็วนะครับผมคุณดูครับ Star Platinum นี่คือถือว่า top มากแล้วสำหรับในเรื่องนี้นะครับผมว่าอีกทั้งยังมีพลังหยุดเวลาที่โกงมากๆแต่ว่าภาคนี้ก็คือมันหยุดได้น้อยลงนะครับผมคุณดูถ้าต่อมาก็คือเอ่อโยนหินนะคุณดูว่าดีดหินนะครับผมก็คืออย่างที่บอกคือพลังมันค่อยจะเยอะทั้งพลังหมัดพลังแบบกายเอ่ยติดแค่เป็นเอ่อ Stand ระยะใกล้นะครับผมคุณดูอ่าอยู่เวลาได้แล้วคุณดูฮะ up เลยละกันคนดูมา ซึ่งตอนนี้เราสามารถอยู่เวลาได้แล้วแต่ไม่รู้ว่านานเท่าเอ่อตัวก่อนที่เรามีหรือเปล่านะคนดูฮึบเรามาลองดูกันการอยู่เวลาของเขานะครับผมอ้าวมี อย่าบอกมีสอง skill เหรออุ้ยอยู่เวลาได้ก็ไม่รู้นานไหมนะคนดูแต่มีสอง skill ก็แปลว่าถ้าเกิด up เพิ่มก็จะโหดขึ้นก็ได้นะครับผมน่าสนใจเรา up เลยแล้วกันคนดูห้าแสนนะครับผมเงินเหลือเฟือแต่ว่าไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านอีกเรื่องนึงนะครับผมไม่รู้ผ่านหรือเปล่าแต่เราเอามารีวิวตัวซะแล้วนะลงกันต่อไหมลงลงกันไปว่ากูจะไปนอนแล้วกูจะไปนอนมาต้องเปิดเอฟเฟกต์ก่อนคนดูห้าเรามาลองกันสลับ skill โจทาโร่แล้วโทโร่กูอยู่ไหนเนี่ยมา เรามาลองกดกันเลยนะครับผมโอ้โหโอ้โหอลังการมากอลังการมากๆปึ๊บ กดเลยละกัน ให้มันขึ้นเอฟเฟกต์โอ้โหโคตรเท่แต่ไม่เห็นอะไรเลยบังทุกอย่างหน้าจอ เอา atomic เอา atomic ก็ใช้อีกโหทับทอสเอฟเฟกต์กูอีกเจริญละทุกอย่างหยุดลงหมดคุณดูฮะแม้กระทั่งบอสคุณดูฮะบอสยืนหยุดค้างเลยแล้วก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนสีกลายเป็นสีเขียวนะครับผมสุดแสนจะเวียนหัวสุดไปเลยนี่แหละคือโลกของเออเวลานะครับผมเป็น time zone เมาคนดูเมา เมาสุดๆไปเลย ดู มันทำได้แค่อยู่เวลาอย่างเดียวว่าคนดูหรือว่ามันมีอย่างอื่นอีกไม่รู้เหมือนกันคนดูแต่ตอนนี้ก็คือบอสแม่งไม่น่าจะรอดแล้วคนดูดูสถานะเยอะเหลือเกินตอนนี้บอสบอกจะตายให้ได้ผ่านไหมเนี่ยเงาไงมันผ่านหรือเปล่า โอ้ยผ่านเรียบร้อยก็ดูจบมา return เลย return เรามาลองดูใหม่อีกรอบนึงแล้วกันคุณดูสลับในส่วนของเอ่อท่านะครับผมว่าเป็นยังไงฮึบ กดเลยโอ้โห เอาว่า เอาว่าแล้วมันไปเปลี่ยนสีทุกอย่างหยุดลงคนดูนานมากๆนานไหมนานไหมคนดูนานอยู่นะผมว่าแต่เราแบบคูณหนึ่งไงคนดูตัวนี้มาเลยนานถ้าไปลงในส่วนของเออมันอัพแพงคนดูมันอัพแพงนะครับผมถ้าไปลงแบบพวก เขาเรียกว่าไอเซนก็จะได้อยู่มานี้หูหยุดโคตรนาน อยู่หน้าของจริง อยู่หน้าของจริงคนดูหน้าจอแบบเมาเมาจอเฮ้ยนาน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  กี่กี่วิวะคนดูไม่รู้แต่นานมากเอาเดินแล้วคนดูแต่หน้าจอยังไม่กลับมาเลยตัวจริงพี่ชายเอาน้องชาย love ว่าไงน้องชายเอามาว่าไงน้องชายมีอะไรอย่างนั้นเหรอน้องมีอะไรโอ้โหแต่งตัวน่ารักเลยผู้ชาย Roblox ก็ชอบแต่งตัวอย่างนี้คนดูฮะเอาบิชั่นฟาร์มก็มีเอาบิชั่นฟาร์มก็มีคนดูผู้หญิงพี่เอาตัวตีน้องไม่ไม่รู้ผู้หญิงหรอกเลยกูดูผู้ชายลงนี่ไหวไหมเรามาลงนี่ดีกว่าไม่ถ้าเกิดไม่ผ่านวันนี้เราโคตรค้างคาใจคนดูอย่างน้อยสามสิบนัดต้องได้ว่ะเอาล่ะเข้ามาเลยน้อง เอฟ ซี กูไปไหนอะน้องนีโน่ น้องนิโนนิโนปะนิโนหรือนิโน่วะผู้หญิงบอกเป็นผู้หญิงอะอ่านแล้วกูไปเลย อย่าบอกนะเขาดูเรามากันสามคน no เอฟ ซี โอเคเหมือนเราจะมาสามคน no เอฟ ซี คนดูฮะเศร้าเลย เศร้าเลย แล้วเราจะผ่านหรือไม่แต่รอบนี้เราคุณเลิกกับเอา slow มาคิดว่าน่าจะพอไหวอยู่คุณดูฮะหากเรามี slow แล้วก็คิดว่าจะพอเป็นไปได้อย่างแน่นอนทำอะไรน้องเหมือนนี่จะคนไทยคุณดูฮะยืนอะไรน้องชายดูจากเสื้อของนายคนไทยแน่นอนทรงเอครับโอเคทรงเอนั่นเองนึกว่าจะเห็นแค่ใน TikTok แล้วว่าเสื้อนี้นะครับผมคุณเดอเสื้อผมเท่ไหมครับเท่มากน้องเองสั่งใน TikTok ปะเนี่ยน้องสั่ง TikTok เขาใช่ไหมพี่เอาขาย TikTok กันเนี่ยเนี่ยใช่ครับเอาใช่จริงด้วยก็ดูสั่งจาก TikTok จริงด้วยนะครับผมผ่านได้ถ้าเกิดมี cooler ในไหวชิวผ่านได้นี่คนดูเห็นไหมผ่านได้ชิวเลยเงาว่าเอเรียบร้อยก็ดูสำเร็จสามสิบ Stardust ได้มาแล้วนะครับผมยังดีกว่าวันนี้อย่างเดียวก็ได้สามสิบ Stardust วะโอเคตอนนี้เรามีเกือบครบร้อยแล้วคุณดูฮะมีแปดสิบเก้าเพราะงั้นละทำการสุ่มกันต่อเลยคุณดู หรือยามา ความหวังท้ายคุณดูถ้าเกิดไม่ได้ก็คือกูนอนละคนดูแล้วแบบว่าขออนุญาตเลย เอ เอฟ เค ยาวๆนะครับผมอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่ <laughs> เออก็กลับมาใหม่แล้วกันนะมาหรือยามาเอาเมโดดัสโตมาครับผมต่อมาคือหุ้ยหัวฟูบุก บุกนะครับผมแม่ ลูฟี่มานามิต่อหรือเปล่าโมนามิไม่มาตัวอะไรมันก็ไม่รู้โว้อย่าบอกนะไม่เอาไม่เกลือนะไม่เกลือนะขออุ้ยมาซ้ำอีกแล้วรุกมาใส่เลยนะครับผม อู้มึงเจ้าเกลือจริงดิโว้ย เอาดีๆ ดีๆพี่ชายใหญ่เรียบร้อยคนดูหมดนะครับผมเกลือว่ะน้องชายพี่ชาติพี่เกลือว่ะ <laughs> เกลือจัดเลยเดี๋ยวผมขอหยุดยาวแล้วกันนะครับผมฮะรอมี feel มากกว่านี้แล้วอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะตามใจพี่โอเคน้องชายโอเค ไม่ต่างกันโอเคน้อง bye แล้วงั้นนะ bye bye ครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะ bye